หลังจากกำหนดค่าเริ่มต้นที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดกิจการเรียบร้อยแล้ว หัวข้อถัดมาที่กำหนดก็จะเป็นในเรื่องของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม เมนูที่เราใช้ในการทำงาน ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่เมนูเริ่มระบบ หัวข้อที่ 1 กำหนดค่าเริ่มต้นต่างๆ จากนั้นเลือกข้อที่ 2 ค่ะ เรื่องทั่วไป เข้ามาแล้วคลิกที่คำสั่งแก้ไขข้อมูล เริ่มจากข้อที่ 1 กันก่อนนะคะ ระบบปีที่ใช้ ด้านหลังมีหัว dropdown ค่ะ คลิกเลือก โปรแกรมมีการเตรียมรูปแบบของปีให้เราเลือกได้ 2 รูปแบบด้วยกัน ก็คือคริสตศักราชและพุทธศักราช ซึ่งรูปแบบปีที่เราเลือกตรงนี้จะมีผลต่อการแสดงในหน้าจอของตัวโปรแกรม และเวลาที่คุณสั่งปริ้นออกมา ในส่วนนี้เรายกตัวอย่างเดิมค่ะ เป็นพุทธศักราช ข้อที่ 2 อัตราภาษีมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้หมายถึงในส่วนของกิจการเรานะคะ ความหมายก็คือกิจการของคุณมีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่ ถ้ามีก็ต้องกำหนดอัตราภาษีเข้าไปให้โปรแกรมรับรู้ เพราะโปรแกรมจะนำอัตราภาษีในหัวข้อนี้ไปคำนวณในเรื่องของภาษีขายให้ ซึ่งปัจจุบันนี้จะอยู่ที่ 7% แต่ในบางธุรกิจที่ได้รับการยกเว้นภาษี คุณสามารถกำหนดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มในส่วนนี้ให้เป็น0ได้ ในหน้าจอนี้เราใช้เป็น 7% เหมือนเดิม หัวข้อที่ 3 ค่ะ ประเภทราคาขาย หมายถึงว่าเวลาที่คุณเปิดบิลขายให้ลูกค้า ราคาที่คุณใช้เปิดบิลส่วนใหญ่เป็นราคาประเภทไหน ตัวโปรแกรมมีการเตรียมไว้ให้ 3 ประเภทด้วยกัน เริ่มจากประเภทที่ 1 ราคารวมภาษี ความหมายหมายถึงว่าราคาสินค้าที่คุณเปิดบิลขายนั้นๆ เป็นราคาที่คุณบวกภาษีเรียบร้อยแล้ว ส่วน 2 หมายถึงราคาที่ยังไม่รวมภาษี ความหมายคือราคาสินค้าที่คุณใช้เปิดบิล เป็นราคาก่อนภาษีมูลค่าเพิ่ม และอีกหนึ่งประเภทราคาสำหรับธุรกิจที่ได้รับการยกเว้นภาษี คุณสามารถกำหนดประเภทราคาขายเป็น0ได้ หัวข้อที่ 4 เฉลี่ยภาษีซื้อหรือไม่ ความหมายคือบิลซื้อหรือภาษีซื้อที่คุณได้รับเข้ามา คุณสามารถขอคืนได้ 100% หรือไม่ ถ้าคุณกำหนดค่าเป็นตัว Y ความหมายหมายถึง คุณไม่สามารถขอคืนภาษีซื้อได้ 100% เมื่อคุณกำหนดเป็นตัว Y แล้ว คุณต้องมีการกำหนดอัตราให้โปรแกรมรับทราบด้วยนะคะ ว่าอัตราที่ขอคืนได้เท่าไหร่ และขอคืนไม่ได้เท่าไหร่ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ขอคืนได้ 70% และขอคืนไม่ได้ 30% ความหมายของการกำหนดในหน้าจอนี้ คือเอกสารที่เกี่ยวข้องกับภาษีซื้อทุกใบ โปรแกรมจะมาคำนวณให้โดยแบ่งเป็น 70% เป็นส่วนที่ขอคืนได้ จะบันทึกเป็นบัญชีภาษีซื้อให้ และอีก 30% ที่เหลือจะเป็นส่วนที่ขอคืนไม่ได้ จะบันทึกบัญชีเป็นภาษีซื้อที่ขอคืนไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าภาษีซื้อทุกใบที่เกิดขึ้น คุณสามารถขอคืนได้ 100% เต็ม ข้อที่ 4 ตรงนี้คุณต้องกำหนดค่าเป็นตัว N แต่สำหรับในบางกิจการมีทั้ง2กรณีค่ะ ภาษีซื้อบางประเภทสามารถขอคืนได้ 100% ภาษีซื้อบางประเภทขอคืนได้ไม่เต็มร้อย คุณต้องกำหนดข้อที่ 4 เป็นตัว A ความหมายของตัว A คือโปรแกรมจะถามตอนที่คุณเพิ่มเอกสารนั่นเอง เวลาที่คุณไปเปิดเอกสารที่เกี่ยวข้องกับภาษีซื้อ โปรแกรมจะดึง 3 บรรทัดนี้ขึ้นไปถามคุณตลอดนะคะ ว่าบิลซื้อใบนี้ขอคืนภาษีได้หรือไม่ ถ้าใบไหนขอคืนได้เต็มร้อยคุณก็ตอบเป็นตัว N ได้เลย ส่วนใบไหนที่ขอคืนได้เป็นบางส่วนเท่านั้น ก็ต้องกำหนดเป็นตัว Y และกำหนดอัตราให้โปรแกรมรับทราบ ในส่วนนี้เราขออนุญาตกำหนดเอาไว้เป็นตัว N ค่ะ ก็คือขอคืนได้ 100% เต็ม หัวข้อที่ 5 รับรองเอกสารต้องขออนุมัติระดับ ความหมายคือเอกสารที่คุณมีการคีย์และสั่งปริ้นออกมา หรือตรวจสอบความถูกต้องแล้วว่าถูกต้องหมด และคุณไม่ต้องการให้ผู้ใช้ท่านอื่นสามารถเข้ามาแก้ไขได้ คุณสามารถไปที่หน้าเอกสารใบนั้นๆ แล้วคลิกที่คำสั่งรับรอง เอกสารใบดังกล่าว ก็จะถูกปิดการแก้ไขทั้งหมด ซึ่งคุณสามารถกำหนดได้อีกนะคะ ว่าคุณต้องการให้ผู้ใช้ระดับไหนมีสิทธิ์ในการรับรอง ซึ่งตัวโปรแกรมมีการแบ่งระดับอนุมัติของผู้ใช้ออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน 0 เป็นระดับพนักงาน 5 เป็นระดับหัวหน้าแผนก และ 9 เป็นระดับผู้ดูแลระบบหรือระดับสูงสุดนั่นเอง คุณสามารถใส่เลขระดับที่ต้องการให้อนุมัติได้ อย่างเช่นถ้าคุณต้องการให้ผู้ใช้ระดับ 0 มีสิทธิ์อนุมัติ ให้คุณใส่เป็นเลข 1 เพราะถ้าเกิดคุณใส่ 0 ความหมายก็คือเว้นเอาไว้ค่ะ ก็คือไม่ต้องมีการรับรองเอกสารได้นั่นเอง แต่ถ้าเกิดคุณต้องการให้ผู้ใช้ที่มีระดับสูงสุด มีสิทธิ์ในการรับรอง ให้คุณระบุเลข 9 เข้าไป ข้อ 6 วิธีการพิมพ์หรือรับรองเอกสาร ความหมายคือเอกสารที่คุณคีย์เรียบร้อยและเซฟแล้ว เวลาที่คุณต้องการจะสั่งปริ้นออกมา คุณต้องการให้มีการรับรองก่อนหรือไม่ ถ้าคุณกำหนดเป็นเลข 1 ความหมายคือเอกสารดังกล่าว หลังจากคีย์เรียบร้อยสามารถพิมพ์ได้เลย ไม่ต้องผ่านการรับรอง สามารถเข้ามารับรองในภายหลังได้ แต่ถ้าเกิดคุณกำหนดเป็นเลข 2 ความหมายคือเอกสารดังกล่าวจะต้องผ่านการรับรองก่อนทุกครั้ง ถึงจะสามารถสั่งพิมพ์ออกมาได้หรือถ้าคุณปล่อยว่างหรือเว้นว่างเอาไว้ ก็คือได้ทั้ง2กรณีค่ะ ข้อที่ 7 พิมพ์เอกสารซ้ำต้องขออนุมัติระดับไหน ความหมายคือคุณมีการคีย์และเซฟเอกสารเรียบร้อย แล้วมีการสั่งปริ้นออกมาทางเครื่องพิมพ์แล้ว 1 ครั้ง ถ้าต้องการสั่งปริ้นออกทางเครื่องพิมพ์เป็นครั้งที่ 2 เป็นต้นไป ต้องการให้เปิดกว้าง คือสามารถพิมพ์ได้เลยหรือไม่ หรือต้องการให้ผ่านการอนุมัติก่อน ถ้าคุณต้องการคุมในเรื่องการออกเอกสารซ้ำซ้อน หรือการทุจริต คุณสามารถกำหนดระดับอนุมัติในเรื่องของการพิมพ์ซ้ำเข้าไปได้จากข้อที่ 7 หัวข้อที่ 8 แยกประเภท VAT ที่รายการสินค้า สำหรับในบางกิจการอาจจะมีการขายสินค้า 2 ประเภท คือสินค้าที่สามารถคิดภาษีมูลค่าเพิ่มได้ และสินค้าที่ได้รับการยกเว้นภาษี แล้วมีความจำเป็นจะต้องเปิดสินค้า 2 ประเภทนี้ในบิลใบเดียวกัน คุณต้องการให้โปรแกรมแยกแยะในเรื่องของการคำนวณภาษีให้ระหว่างสินค้าที่คิด VAT กับไม่คิด VAT หรือไม่ ถ้าคุณต้องการ คุณต้องตอบข้อที่ 8 เป็นตัว Y เมื่อคุณกำหนดเป็นตัว Y ไว้ เวลาคุณมีการดึงสินค้า 2 ประเภทนี้ไปเปิดเอกสารในใบเดียวกัน โปรแกรมจะมีการตรวจสอบเองนะคะว่า สินค้าตัวไหนที่คุณกำหนดว่าคิด VAT ตามปกติ โปรแกรมจะนำเฉพาะสินค้าตัวดังกล่าว มาคำนวณ VAT หรือภาษีให้ตามอัตราที่กำหนด แต่สินค้าตัวไหนที่คุณกำหนดเอาไว้ว่าได้รับการยกเว้นภาษี โปรแกรมก็จะไม่นำสินค้าตัวดังกล่าว มาคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มให้ ในส่วนนี้เราขออนุญาตกำหนดเป็นแบงค์ว่างเอาไว้ เมื่อกำหนดค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ให้คลิกที่แผ่นดิสก์ข้อมูล กรุณายืนยันเพื่อบันทึกข้อมูล ตอบตกลง จากนั้นคลิกกากบาทมุมขวาเพื่อปิดหน้าจอของการกำหนดค่าเริ่มต้นในเรื่องทั่วไป